สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ บ่ได้พ้อกันโดนครับ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับ มื้อนี้มาส่ง มาแพ็คท่อนมันเกษตรศาสตร์ 80 คือเก่าครับ นี่ครับ มีพี่น้องมาสั่งมานะครับ ช่วงนี้ก็ได้ส่งเรื่อยๆอยู่ครับ อาทิตย์ละ 10 กล่อง 20 กล่อง บาง 4-5 มื้อเมื่อกี้ก็ส่งไป 16 กล่องนะครับ มื้อนี้มาส่งอีกนะครับ มันเกษตรศาสตร์ 80 นะครับ นี่ ตัดสดๆ เพิ่งตัดแล้วใหม่ๆนะครับ นี่ครับ มันเกษตรศาสตร์ 80 นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขายราคาเก่าครับ กล่องละ 350 บาท 350 บาท ราคาเก่าครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่มปริมาณขึ้นมาครับ เพิ่มเป็นกล่องละ 70 ท่อนครับ กล่องละ 70 ท่อนนะครับ ตอนนี้ ส่วนซุมนี้ ซุมยอด ส่วนยอดมันก็บ่ได้ท่อนน้อยปานใดนะครับ ก็สิแถมเพราะว่ามันเหลือ นี่ ซุมท่อน นี่ครับ นี่ก็สิแถม ก็น่าสิได้ไปคนละกล่องละ เพิ่มอีกกล่องละหลายท่อนอยู่ เป็น 80 90 ท่อนต่อกล่องที่เพิ่มไปนะครับ สำหรับใครสนใจ ช่วงนี้ก็ยังมีนะครับ ยังพอมีอยู่นะครับ กล่องละ 350 บาทครับ 350 บาทรวมส่ง บ่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีแต่แบบโอนเงินก่อนนะครับ มีแต่แบบโอนเงินก่อน เพราะว่าของมันเป็นของสด แต่สมมุติส่งปลายทางแล้ว ถ้าผู้สั่งเพิ่นบ่รับของมันก็สิเสีย ส่วนสิตีส่งกลับมามันก็สิแห้งเบิดนะครับ มีเฉพาะแบบโอนเงินก่อนนะครับ ผมรับแต่แบบโอนเงินก่อน ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ 063-730-6789 ครับ 063-730-6789 ครับ เบอร์ แล้วก็มีมันเกษตรศาสตร์ 80 ห้วยบง 90 แล้วก็พวงเพชรนะครับ กล่องละ 350 บาทครับ นี่ สำหรับเกษตรศาสตร์ 80 นี่ กล่องหนึ่งก็สิมีอยู่ 70 ท่อนครับ แล้วก็สิแถมพวกปลายพวกหยังนี่นะ สิได้รวมเป็น 80 90 ท่อนนี่แหละครับ นี่ มื้อนี้ก็ส่ง 15 กล่องครับ มื้อนี้ นี่ ส่วนแถม เนี่ยครับ พวกนี้ก็ปลูกเกิดคือกันนะครับ เอาแถมให้พี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาได้ครับ 063-730-6789 ครับ 063-730-6789 ครับ มีเฉพาะแบบเป็นกล่องนะครับ ผมขายแต่แบบเป็นกล่อง เพราะว่าลำมันผมบ่หลาย บ่ได้ขายเป็นต้นนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทาง บ่มีเก็บเงินปลายทางครับ มีแต่แบบโอนเงินก่อนนะครับ เพราะว่าของมันเป็นของสด แต่ถ้าสมมุติเก็บเงินปลายทางส่งไปแล้ว พี่น้องบ่รับของมันก็สิเสียหาย มันสิแห้ง ส่วนสิส่งกลับคืนมา มันก็สิใช้บ่ได้นะครับ ต้องขออภัยสำหรับใครที่อยากได้เก็บเงินปลายทางนะครับ ไผบ่สะดวกโอนนะครับ ต้องขออภัยนำนะครับ ผมรับแต่แบบเงินโอนนะครับ นี่ครับ แต่บ่ต้องห่วงว่าโอนเงินแล้วสิได้ของบ่นะครับ ผมส่งแท้แน่นอนครับ บ่มีโกงนะครับ เฉพาะเกษตรศาสตร์80นี่ผมส่งน่าสิประมาณเกือบ 2,000 กล่องแล้วครับ น่าสิ 2,000 กล่องขึ้นแล้วครับ เบิ่งพี่น้องอะไรเบิ่งในคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ เบิ่งในคลิปเก่าๆก็ได้ พอผมส่งช่วงปีที่แล้วผมส่งรอบละ400-500กล่องก็มีนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาได้ครับ 063-730-6789 พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ